ลาบหมูทอดวากาเมะวันนี้มีน้ำจิ้มสุดอร่อยด้วยค่ะ วันนี้นานาทำมายองเนสแบบใส่ผงลาบด้วยนะอ่ะมาดูด้วยกันดีกว่า ตัว dipping ตัวนี้จะเอามาจิ้มตัวลาบทอด หรือจะเอามาจิ้มของทอดอะไรก็อร่อยจากใจเด็กอ้วนที่ชอบกินของทอด ใช้มายองเนสยี่ห้อที่ชอบนะคะ ใส่ลงไป จากนั้นน้ำมันงาค่ะ งาขาวคั่วเหลือไว้ตกแต่งนิดนึงนะคะ นอกเหนือจากตรงนี้แล้วจะบอกคุณว่านานาใส่นี่ด้วยผงปรุงลาบน้ำตกตราโลโบค่ะได้รสลาบน้ำตกเข้มข้นถึงใจสามารถปรุงได้สะดวกสบายมากๆจ้ะคุณไม่ต้องเตรียมข้าวคั่วไม่ต้องเตรียมพริกป่นไม่ต้องเตรียมอะไรเลยเนี่ยหยิบช้อนเดียวทุกอย่างจบคนคนคนส่วนผสมให้เข้ากันแล้วคุณเชื่อไหมเวลาทานมายองเนสอันนี้เข้าไปมันจะมีกลิ่นน้ำมันงากลิ่นของผงปรุงลาบซึ่งมันเข้ากันมากๆเลย ต้นหอมใส่ลงไปนิดนึงค่ะ ตักเสิร์ฟ งาขาวคั่ว ต้นหอมค่ะ เรียบร้อยอันนี้เป็นตัวมายองเนสรสลาบนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำตัวลาบหมูทอดวากาเมะกันค่ะ คุณผู้ชมคะเราจะเริ่มจากการทำลาบหมูทอดวากาเมะขั้นตอนแรกของเราเนี่ยนะเดี๋ยวนานาจะขอเข้าไปหยิบเนื้อหมูบดติดมันที่เราสับแล้วก็แช่ไว้ในตู้แช่ The Freezer Advance กันก่อนนะคะตู้แช่นะคะมีชั้นวางปรับได้ตามขนาดของของที่เราจะแช่ค่ะความเย็นคงที่เย็นเร็วประหยัดไฟที่สำคัญนะคะข้อดีของตู้แช่ The Freezer Advance เนี่ยเขาเป็นตู้แช่แบบกระจกใสค่ะสามารถมองเห็นของที่เราจะแช่อยู่ข้างในว่าเรามีอะไรบ้างโจทย์ของเราเป็นสาหร่ายวันนี้นานาใช้สาหร่ายวากาเมะแช่น้ำค่ะเวลาซื้อมาเนี่ย มันจะดูเหมือนนิดเดียวเนาะในห่อแต่พอคุณแช่น้ำเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะเนี่ยเยอะมากๆเลยจากสาหร่ายก้อนนิดเดียวเองนี่เป็นหนึ่งในความอร่อยจากใจเด็กอ้วนเลยนะที่บอกว่ามัน happy เหลือเกินนานาเอาวากาเมะเนี่ยนะคะแช่น้ำจนนุ่มแล้วก็หั่นนะคะแบบนี้เลยแล้วนานาเอามาใส่ในลาบหมูทอดนะคะคุณเชื่อไหมเจ้าวากาเมะเนี่ยส่วนที่โดนแป้งทอดกรอบข้างนอกแล้วก็โดนน้ำมันกรอบๆเนี่ยนะเขาจะกรอบแล้วก็อร่อยมากข้างในก็จะยังฉ่ำอยู่ สำหรับนานาเนี่ยเวลาจะเอาเนื้อสัตว์มาทอดแล้วยิ่งถ้าเป็นเนื้อสัตว์บดเนี่ยนะคะเคล็ดลับส่วนตัวเลยไม่ต้องปรุงรสอะไรเยอะแยะแต่สิ่งที่คุณต้องเลือกคือเลือกเนื้อสัตว์ติดมันวันนี้นานาใช้เป็นเนื้อหมูบดติดมันเยอะหน่อยอย่างที่บอกกันค่ะวันนี้ปรุงรสลาบง่ายๆไม่ต้องเตรียมข้าวคั่วไม่ต้องเตรียมพริกแห้งอะไรเลยเพียงคุณมีนี่ค่ะผงปรุงลาบน้ำตกตราโลโบอร่อยได้รสลาบน้ำตกเข้มข้นถึงใจสามารถปรุงได้สะดวกสบาย นานาปรุงรสหวานนิดนึงนะคะด้วยน้ำเชื่อมเข้มข้นโกลเด้นไซรัปตรามิตรผลค่ะหอมกลิ่นอ้อยเป็นเอกลักษณ์ตัวช่วยเสริมรสชาติหวานกลมกล่อมหลายครั้งถ้าเกิดว่าคุณปรุงอาหารน่ะแล้วคุณใส่น้ำตาลทรายคุณจะเจอปัญหาบางทีคุณคนไม่ดีเขาก็จะเกาะเป็นก้อนๆแต่ว่าเนี่ยน้ำเชื่อมคนง่าย อาหารไทยน้ำปลาจำเป็นค่ะวันนี้ใช้น้ำปลาตราหอยหลอดรสดั้งเดิมรสชาติเข้มข้นปราศจากสารกันบูดและผงชูรสเพิ่มรสชาติเพิ่มความอร่อยนะ เวลาทอดเนื้อสัตว์ต่างๆอย่างที่บอกอยากให้เขาทอดง่ายอยากให้เขาไม่อมน้ำมันที่สำคัญอยากให้ผิวข้างนอกกรอบๆเนี่ยนะคะเคล็ดลับส่วนตัวของนานาเลยใช้แป้งประกอบอาหารตราโกกิค่ะเปลี่ยนเมนูเดิมๆเป็นเมนูใหม่ได้ง่ายๆ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันก่อนค่ะนานาไม่ชอบคนผักลงไปแล้วก็ใช้แรงเยอะๆเพราะผักเขาจะช้ำอยากจะบอกว่าเหมือนวากาเมะกรอบใส่หมูสับมันอร่อยจริงๆมันดีมากเลยคนแบบนี้เสร็จปุ๊บเราจะใส่ผักของเราลงไปค่ะผักวันนี้นะคะมีหอมแดงซอยค่ะต้นหอมซอย ผักชีฝรั่ง เคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะจากนั้นเวลาปั้นเป็นก้อนๆแล้วเอาไปทอดอ่ะตัวนานาชอบใช้สกู๊ปไอศครีมสกู๊ปแล้วก็ทอดเลยค่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันคุณผู้ชมค่ะเวลาทอดของน้ำมันสำคัญมากๆค่ะอยากให้ของกรอบนานอยากให้ของไม่อมน้ำมันดีต่อสุขภาพนะคะเวลาทอดเลือกใช้นี่ค่ะน้ำมันปาล์มค่ะวันนี้นานาใช้เป็นน้ำมันปาล์มตรามรกตสังเกตง่ายๆฝาสีเขียวแบบนี้ ผิวข้างนอกกรอบๆสาหร่ายกรอบๆใช้นี่เลยค่ะแป้งประกอบอาหารตราโกกิ ไม่ต้องผสมเองค่ะสัดส่วนคงที่กรอบไม่อมน้ำมัน เนี่ยคุณสกู๊ปไอศครีมเวลาใช้ลงน้ำมันแป๊บหนึ่งแล้วก็ตัก เวลาตักเนี่ยนะคะเขาจะได้ไม่ติดสกู๊ป ปั้นเป็นลูกๆอย่างเงี้ยค่ะง่ายแล้วคุณก็จะได้ลูกที่เท่าๆกันด้วย เคล้าแป้งแบบนี้นะคะเอาลงทอดเลย อืม อุ๊ยตายมันกรอบเหลือเกินนะคุณดูสิ รออีกแป๊บนึงนะคะเขาเป็นสีเหลืองเท่ากันทั้งอันแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยนานามีตัวลาบทอดกรอบใส่ลงไป ในถ้วยอย่างนี้ จากนั้นนะคะข้างหนึ่งของเรา หอมเจียวค่ะ ใบมะกรูดกรอบๆค่ะ และพริกขี้หนูแห้งทอด มา ตักลาบทอดกรอบของเราขึ้นมาพักทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะอันนี้น่าจะเป็นลาบวากาเมะหมูทอดไม่ใช่ลาบหมูทอดวากาเมะแล้วล่ะดูสิ อ่ะทอดกรอบๆแบบนี้พักทิ้งไว้จนสะเด็ดน้ำมันแล้วก็จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ
เจียวให้เขามีความหอมอร่อยกรอบได้ที่เลยนะครับ แล้วก็เอาไข่เจียวเนี่ยมายียีเป็นชิ้นๆนะครับ แล้วก็ต้มน้ำซุปปรุงรสตามชอบ
เอกลักษณ์อาหารไทยกับน้ำปลาแท้ตราหอยหลอด
คุณผู้ชมครับวันนี้มีเมนูกุ้งมาฝากแล้วก็โด่งดังไปทั่วเลยแม้กระทั่งตะวันออกกลางและยุโรปยังอยากรับประทานกันเลยนะครับเมนูกุ้งทอดกับซอสมะขามแต่ไม่ต้องไปซื้อซอสมะขามสำเร็จรูปนะวันนี้เราจะบอกคุณว่าการทำซอสมะขามให้อร่อยทำอย่างไรไปชมครับ
วันนี้เรามีเมนูกุ้งทอดซอสมะขามมาฝากกันค่ะ วิธีทำซอสมะขาม ใส่น้ำตาลปี๊บลงในภาชนะตามด้วยน้ำมะขามเปียก น้ำปลาตราหอยหลอดรสดั้งเดิม และน้ำ นำขึ้นตั้งไฟคนให้เข้ากัน เคี่ยวต่อจนกระทั่งส่วนผสมข้น ปิดไฟเตรียมไว้ วิธีทำกุ้งทอด ใส่กุ้งลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำปลาตราหอยหลอดรสดั้งเดิม ใส่แป้งทอดกรอบ เคล้าผสมให้เข้ากัน เตรียมไว้ จากนั้นนำกุ้งที่เตรียมไว้ลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นไว้ ทอดจนสุกเหลืองกรอบ ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน ตักซอสมะขามลงในภาชนะ ตามด้วยกุ้งที่ทอดไว้ โรยหอมแดงเจียวและพริกขี้หนูทอด ตกแต่งด้วยผักชี พร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนู กุ้งทอดซอสมะขาม
เห็นไหมคุณผู้ชมมันง่ายมากเลยซอสมะขามก็ต้องมีกลิ่นหอมของมะขามและที่สำคัญต้องมีกลิ่นของน้ำปลาจางๆเข้ากันและกลมกล่อมวันนี้เราเลยแนะนำเป็นน้ำปลาตราหอยหลอดเพราะว่าทำซอสอะไรมันก็อร่อยกลิ่นกลมกล่อมไม่รุนแรงจนเกินไปแล้วก็เค็มกำลังดีนะครับดูเสร็จเรียบร้อยเข้าครัวดีไหม
ส่งเสริมเอกลักษณ์อาหารไทย อย่าลืมใช้น้ำปลาแท้ตราหอยหลอดนะคะ